สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใหม่พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องPearwA อินเตอร์พาร์คนะคะ วันนี้แพรวาไม่ได้มาทำอะไรมากนะ ก็แค่จะมา cover ร้องเพลงวาฬเกยตื้นนะคะ ก็ชอบมานานแล้ว แล้วเราก็อยากลองด้วยวันนี้ก็เลยเอามาลงในช่องของแพรวาอินเตอร์พาร์คนะคะ โอเค ถ้าใครอยากดูแล้วนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วเราตามไปดูกันเลยค่ะ โอเค ก็นี่นะ ก็ไม่ได้ร้องแบบ อะไรขนาดนั้น คือเราสามารถที่จะเปิดให้เป็นเสียงเขานิดนึงก็ได้แบบเป็นเสียงนำหรือว่าจะแบบ cover แบบคาราโอเกะเลยก็ได้แต่ว่า ขอ แบบอีกแบบหนึ่งดู กดลงไปเลยค่ะ อืม วันนี้จะทำสองคลิปนะของวันนี้ ถ้าใครอยากดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
นม
ดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชย แต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย
วะ วู นิสาอู
จงจำไว้ ว่ารักใคร
ว่าละใคร
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
ใจ
อย่าโปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ
ไหล
เพราะเราทำตัวเราเอง
เรา
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง
แล้วก็คุณลง
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
จำได้ ไ
เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกิด ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
น้ำน้ำที่ ที่คุณร้องน่ะ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน แม้บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบม ด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลือแล ปล่อยฉันเกยตื้นตาย และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำตายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ และฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักเป็นวาฬที่เกย ตื้นน้ำตายแต่สุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนอีกก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้PearwAไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย